ถ้าพูดถึงบริษัทเกมที่ประวัติศาสตร์มีสีสันที่สุด แบบว่าดราม่าจัดเต็มเนี่ยนะ ชื่อของ Konami ต้องโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ แน่นอนครับ เรื่องราวของบริษัทนี้มันมีครบทุกรสชาติจริง ๆ นะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่แบบโคตรจะเรียบง่ายเลย ไปจนถึงยุคทองที่สร้างตำนานเกมให้เราเล่นกัน แล้วก็ดิ่งลงเหวในช่วงวิกฤตศรัทธาที่แฟนเกมทั่วโลกนี่แทบจะสาปแช่งกันเลยทีเดียว และล่าสุดกับการพยายามกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้กัน ผมเชื่อว่าเกมเมอร์หลาย ๆ คนพอเห็นรหัสนี้ปุ๊บ เสียงมันแว่วเข้ามาในหัวเลยใช่ไหมล่ะครับ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา BA ใช่แล้วครับ นี่คือ Konami Code ในตำนานที่เรากดกันรัว ๆ ในเกม Contra ไงล่ะ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยนะที่บ่งบอกว่าในยุคทองของวงการเกมเนี่ย Konami สำหรับพวกเราคือเทพเจ้าดี ๆ นี่เอง แต่เชื่อกันไหมครับว่า เรื่องราวของเทพเจ้าวงการเกมเจ้านี้เนี่ย เขาไม่ได้เริ่มต้นมาจากวิดีโอเกมนะ ไม่ใช่เลย คือเราต้องย้อนกลับไปไกลนิดนึงครับ ปี 1969 ที่เมืองโอซาก้าเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของ Konami เนี่ย มันคือธุรกิจให้เช่าแล้วก็ซ่อมตู้เพลง หรือที่เรารู้จักกันว่า jukebox นั่นแหละ และชื่อ Konami นี่แหละครับ ที่มาของมันก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย มันไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไรเลยนะ แต่เป็นการเอาพยางค์แรกของนามสกุลของผู้ก่อตั้ง 4 คนมารวมกันเฉยๆเลยครับ ก็คือโคจากโคสกิ นาจากนากามะ มะจากมัตสุดะ และอิจากอิชิฮาระ Konami กลายเป็นชื่อบริษัทในตำนานจนถึงทุกวันนี้เลยครับ แต่พอเวลาผ่านไป ยุคของตู้เพลงมันก็เริ่มซาลง คือมันไม่ฮิตเหมือนเดิมแล้วไงครับ พวกเขาก็มองกันไกลนะ เห็นเลยว่ามีคลื่นลูกใหม่กำลังมาแรงมากๆ นั่นก็คือตู้เกมอาร์เคด ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางธุรกิจครั้งใหญ่เลยครับ หันมาผลิตตู้เกมเองซะเลย แล้วก็โอ้โห เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแบบสุดๆ เพราะว่าในปี 1981 พวกเขาก็แจ้งเกิดแบบเปรี้ยงปร้างระดับโลกเลยนะ ด้วยเกมอย่าง Scramble แล้วก็เจ้ากบข้ามถนนในตำนาน Frogger นั่นเองครับ และจากความสำเร็จของเกมอาร์เคดนี่แหละครับ มันคือจุดเริ่มต้นที่ส่งให้ Konami ก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเป็นยุคทองฝังเพชรของจริงเลยค่ะ เป็นยุคที่พวกเขาไม่ได้เป็นแค่บริษัทเกมธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับ แต่กลายเป็นผู้สร้างวัฒนธรรม เป็นผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ที่จะกลายเป็นตำนานไปตลอดกาล คือยุคนี้เป็นช่วงที่ Konami ปล่อยของแบบไม่มียั้งเลยจริงๆ ลองนึกภาพตามนะครับ Castlevania Contra Gradius โอ้โห แล้วยังมีเกมสายลับในตำนานอย่าง Metal Gear ที่เป็นเวทีแจ้งเกิดให้ชื่อของฮิเดโอะโคจิมะด้วยนะ ยังไม่หมดครับ Winning Eleven ที่ครองใจคนทั้งโลก เกมเต้นที่ปฏิวัติวงการอย่าง Dance Dance Revolution คือเรียกได้ว่าพวกเขาปล่อยเกมระดับ Masterpiece ออกมาแบบรัวๆเลย สร้างชื่อให้ตัวเองกลายเป็นขุมพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของวงการเกมอย่างแท้จริงเลยครับ และถ้าพูดถึงในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยนะ ผมว่าไม่มีอะไรจะอธิบายอิทธิพลของ Konami ได้ดีเท่ากับคำคำนี้อีกแล้วครับ Winning ไมศาสโห ได้ยินแล้วนึกถึงวันเก่าๆเลย มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือวัฒนธรรมเลย มันคือคำท้าทายศักดิ์ศรีของเด็กผู้ชายยุค 90 มันเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำวัยเด็กของพวกเราหลาย ๆ คนเลยทีเดียว แต่พอประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้ว Konami ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่โลกของวิดีโอเกมครับ พวกเขาเริ่มมองหาโอกาสใหม่ ๆ เริ่มขยายอาณาจักรของตัวเองออกไปสู่ธุรกิจอื่น ๆ ที่มันทำกำไรได้มหาศาลกว่า ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาต่อมา ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าวิดีโอเกมเนี่ยมันกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธุรกิจทั้งหมดของเขาไปแล้ว การ์ดเกมอย่างยูกิโอนี่ก็โอ้โห กลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดๆ เลยนะ Konami Sports Club ก็กลายเป็นเครือฟิตเนสยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นไปแล้ว ยังไม่พอนะครับ ยังมีธุรกิจตู้ปาจิงโกะกับคาสิโนอีก ซึ่งพวกนี้เนี่ยทำกำไรได้แบบมหาศาลเลยนะครับ โดยที่ใช้ต้นทุนต่ำกว่าการสร้างเกมฟอร์มยักษ์แบบคนละเรื่องเลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงปี 2015 ค่ะ ปีนี้คือปีแห่งดราม่าครั้งประวัติศาสตร์ของ Konami เลยก็ว่าได้ เป็นปีที่ภาพลักษณ์ดีๆ ที่บริษัทสั่งสมมานานหลายสิบปี พังทลายลงต่อหน้าต่อตาแฟนเกมทั่วโลกเลยค่ะ คำถามก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากบริษัทที่เคยเป็นเหมือนเทพเจ้าในสายตาของเกมเมอร์ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นจำเลยของสังคมเกมไปได้ล่ะครับ ถ้าจะให้พูดถึงแก่นของปัญหาทั้งหมดเลยนะ มันคือความขัดแย้งกันทางความคิดครับ คือมันเป็นการปะทะกันระหว่างสองขั้วเลย ขั้วหนึ่งคือผู้สร้างเกมในตำนานอย่างฮิเดโอะโคจิมะที่มองว่าเกมคือศิลปะ เขาอยากจะสร้างผลงานฟอร์มยักษ์ออกมา แต่อีกขั้วหนึ่งก็คือทิศทางใหม่ของบริษัท ที่หันไปโฟกัสกับเกมมือถือและตู้ปาจิงโก ซึ่งแน่นอนว่ามันทำกำไรได้ง่ายกว่า เร็วกว่า เยอะเลย และเรื่องมันก็บานปลายไปกันใหญ่อะครับ จนกระทั่งสื่อใหญ่อย่างนิกเคต้องออกมาแฉวัฒนธรรมองค์กรที่ฟังแล้วแบบน่าตกใจมาก คือมีตั้งแต่พนักงานถูกจับเวลาพักเที่ยง ใครมาสายโดนประจานออกสื่อเลยนะ แล้วที่หนักกว่านั้นคือ นักพัฒนาเกมเก่งๆ ระดับหัวกะทิเนี่ย ถูกย้ายไปเป็นพนักงานทำความสะอาดหรือเป็นรปภครับ คือเหมือนเป็นการบีบให้ลาออกไปเอง แล้วที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับแฟนๆ เลยก็คือ การลบชื่อของโคจิมะออกจากปกเกม Metal Gear Solid V แล้วก็ยกเลิกโปรเจกต์ Silent Hills ที่คนทั้งโลกรอคอยแบบหักดิบเลย ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าการกระทำทั้งหมดนี้เนี่ยมันจุดชนวนความโกรธของแฟนเกมทั่วโลกได้ขนาดไหน จนสุดท้ายมันก็ระเบิดออกมาเป็นกระแสต่อต้านรุนแรง แล้วก็เกิดเป็นแฮชแท็กง่ายๆ แต่โคตรจะทรงพลังแฮชแท็กนี้ขึ้นมาครับ หลังจากที่ตกเป็นผู้ร้ายในสายตาเกมเมอร์มานานหลายปีเลยนะครับ แล้วก็หันไปทำกำไรจากธุรกิจอื่นเป็นหลักเนี่ย ในที่สุด Konami ก็เหมือนจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างออกมาแล้ว ว่าพวกเขาพร้อมที่จะกลับมาง้อแฟนเกมสายฮาร์ดคอร์อีกครั้ง ซึ่งกลยุทธ์ใหม่ของพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะโฟกัสอยู่ 2 เรื่องหลักๆ เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ การปลุกผีเกมเก่าในตำนานของตัวเองขึ้นมา อย่างที่เห็นว่ามีการประกาศรีเมค Silent Hill 2 แล้วก็ Metal Gear Solid Delta ออกมาแล้ว ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือการเปลี่ยน mindset ตัวเองครับ คือยอมจับมือกับสตูดิโอข้างนอกที่เก่งๆ ให้มาช่วยพัฒนาเกม ซึ่งมันก็ช่วยลดความเสี่ยงของตัวเอง แล้วก็มีโอกาสได้เกมคุณภาพสูงขึ้นด้วย พอเรามองย้อนกลับไปดูเรื่องราวทั้งหมดของ Konami เนี่ยนะครับ มันสามารถสรุปได้ด้วยความขัดแย้งสุดคลาสสิกเรื่องนี้เลย นั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างธุรกิจกับศิลปะครับ คือถ้าเราลองใส่หมวกเป็นนักธุรกิจมองดูนะ Konami เนี่ยประสบความสำเร็จแบบมหาศาลเลยนะครับ การที่เขากระจายความเสี่ยงไปทำฟิตเนสทำคาสิโน มันทำให้บริษัทรวยขึ้นมั่นคงขึ้น อันนี้คือเรื่องจริง แต่ถ้าเราถอดหมวกนั้นออก แล้วมองในมุมของคนเล่นเกม พวกเขาก็คือผู้ร้ายที่ทำลายศิลปะทำลายเกมที่เรารักเพื่อผลกำไร ซึ่งที่น่าเศร้าก็คือ ทั้งสองมุมมองนี้มันก็เป็นความจริงทั้งคู่เลย แล้วเรื่องที่น่าสนใจมากๆก็คือ ในปัจจุบันเนี้ย Konami ยังกุมลิขสิทธิ์เกมในตำนานที่ถูกดองเอาไว้อีกเพียบเลยนะครับ เป็นเหมือนกุสมบัติเลย ไม่ว่าจะเป็น Bloody Roar Suikoden Tokimeki Memorial แล้วก็อีกหลาย ๆ เกมที่แฟน ๆ ยังคงเฝ้ารอ แล้วก็เรียกร้องให้ปลุกมันขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายกันไว้ครับว่า บริษัทยักษ์ใหญ่ที่หัวใจเป็นนักธุรกิจไปแล้วเนี่ย จะสามารถทวงคืนจิตวิญญาณแห่งศิลปะกลับมาได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วบรรดาตำนานเกมที่หลับไหลอยู่ในกรุสมบัตินั้น จะมีวันได้ตื่นขึ้นมาให้เราได้เห็นอีกครั้งหรือไม่ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับ